ค่ะทักทายและสวัสดีช่วงบ่ายๆเลยนะคะ วันนี้ เที่ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเลย วันนี้พี่เพนมาปลูกหญ้านายนะครับ วันนี้ก็ได้มีการไถแปรแล้วก็ ปั่นดินนะคะ ตากดินไว้เป็นอาทิตย์แล้วค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นการสูบน้ำเข้าแปลง ให้น้ำท่วมขังแล้วก็เฉอะแฉะนะคะ ก็ใช้วิธีการโรยแบบที่น้องกำลังทำอยู่เนี่ยค่ะ เนี่ย โรยทีนี้เดี๋ยวเราก็จะเหยียบย่ำนะคะ ทีนี้เราจะย่ำให้เขาจมโคลน เนี่ยค่ะ ไม่เกิน1อาทิตย์ก็จะเริ่มแตกมาให้เห็นเป็นเขียวๆเหมือนแปลงก่อนที่พี่เพนได้ปลูกที่ฟาร์มนะคะ อันนี้พี่เพน ปลูกเป็นต้นพันธุ์ก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นพันธุ์ก่อนแล้วก็จะขยายออกรอบข้าง เพราะตรงนี้มันประมาณ3ไร่ ส่วนที่ปลูกนี่ก็ ตีไปสักไร่หนึ่ง เราก็จะเอาต้นพันธุ์ตรงนี้แหละค่ะ เป็นต้นพันธุ์ของเราอีก จะได้ไม่ต้องไปซื้อต้นพันธุ์มาเพิ่มเนาะ ก็หลังจากที่เราปลูกแล้วก็ย่ำให้เขาจมดินนะคะ แล้วก็เปิดน้ำใส่เรื่อยๆ แล้วก็จะเห็นการ เปลี่ยนแปลงภายใน1อาทิตย์ค่ะ เพราะว่ายอดอ่อนมันก็จะเริ่มแทงขึ้นมา พอน้ำลดนะคะ ตัวหญ้าก็จะลงกับพื้นดินแล้วก็จับกับก้อนดินแล้วก็จะแตกแขนงเลยทีนี้ หญ้าก็จะทน เป็นอีกหญ้าที่ดีกว่าหญ้านาย เอ้ยดีกว่าแพงโกล่านะคะ เพราะว่าแพงโกล่าจะไม่ทนน้ำท่วม แต่ตัวนี้จะทนน้ำท่วม ตรงนี้เป็นสระของโครงการนะคะ กรมพัฒนาที่ดินพี่เบนได้โครงการมาขุด เนื้อที่ของสระก็ประมาณ1ไร่ ยังไม่เคยได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยค่ะ ขุดไว้แล้วก็เป็นที่รับน้ำในแปลงนาของตัวเอง แล้วก็เพิ่งจะปลูกยูคาบริเวณรอบๆนี้แล้วก็พอดีแหละ ปีนี้พี่เพนคงไม่ได้ทำแปลงข้าวค่ะ พี่เพนจะปลูกหญ้าทั้งหมดเลย เพราะว่ามันจะไม่พอที่จะให้วัวควายของพี่เพนได้กินกัน ที่ฟาร์มเราจะมี เอาเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็ออกลูกอะไรอีกด้วย เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะย่ำๆประมาณนี้ น้ำท่วมนี้มันจะขึ้นดีค่ะ ตอนแรกกลัวพันหญ้าจะไม่เกิดไม่ขึ้นไม่พอ ทีนี้หญ้าเหลือก็โรยเต็มที่เลยค่ะ ทีนี้อัดเลย ยูคาที่ได้มาปลูกไว้นะคะ ก็ มีแตกให้เห็นบ้างแล้ว อันนี้ปลูกไว้ใช้ประโยชน์เองนะคะ เพราะว่า เวลาพี่เป็นใช้ทำคอกทำอะไรก็วิ่งซื้อเขาก็ต้นละ6 70 80 บาท ถ้าเรามีเป็นของตัวเองบ้างก็จะ ลดการค่าใช้จ่ายของเราไป เนี่ยค่ะ จะเต็มแล้ว ตอนแรกนึกว่าหญ้าไม่พอ เขียวๆเลยน้องโรยได้ เขียวๆเต็มแปลงเลย ชุ่มฉ่ำเลยค่ะตรงนี้ เดี๋ยวพามาดูบริเวณที่พี่เพนจะไถล็อกต่อไปนะคะ <coughs> โดยพี่เพนจะเอาแปลงนี้ค่ะเป็นแปลงต้นพันธุ์ เราจะได้ประหยัดค่าซื้อ ประหยัดซื้อ พันธุ์หญ้ามาใหม่ อีกหนึ่งล็อกตัวนี้อาจจะเล็กนิดนึงแต่ก็ จะใช้เลยจะใช้ปลูกหญ้าเลย โอ้วันนั้นเสียดายรถไถมาไม่ให้เขาดันคันนาเลย จะได้เป็นแปลงเดียวกันไปเลย เนี่ยค่ะตรงนี้ค่ะอันนี้ล้อมรั้วไว้ยังไม่ได้ใส่แบตนะคะอันนี้ยังไม่ได้ใส่ไฟ แต่ใส่รั้วใส่อะไรไว้ก่อนเนี่ยค่ะ ถ้าจะปลูกแปลงตรงนี้พี่เพนก็ต้องย้ายรั้วใหม่อีกรอบหนึ่งโอ้แปลงนี้ใหญ่ตัวนี่ ตรงนี้ใหญ่ ใส่ท่อด้วย เนี่ยนะคะ แปลงนี้น้ำไม่ค่อยท่วมเท่าไหร่ใช่ไหม เยอะไหมเยอะเหมือนกัน เอาเหรอ เนี่ยค่ะดู ได้เลย โอ้ตรงนี้ก็ได้อีกแปลงหนึ่งนะคะเนี่ย ได้เลยได้เลยสงสัยจะปลูกหญ้าอย่างเดียวแล้วค่ะ เนี่ย ชุ่มเลยค่ะทีนี้เหลือเฟือตอนแรกคิดว่าไม่พอ ก็เราก็จะโรยโรยเหมือนที่เห็นน้องทำนะคะก็จะโรยโรยโรย แล้วทีนี้ก็ย่ำให้ต้นหญ้าเขาจมดิน โอ้โหตรงนี้หนาแน่นเลยค่ะ <laughs> เขียวขจี โอ้ตรงนี้ ข้าวขึ้นแล้วตัวตรงนี้นี่ นี่สวยงาม ยานาย ตรงไหนที่เป็นเนินน้องก็จะใช้ครุตักน้ำสาดแบบนี้ค่ะนี่โอ้เยี่ยมเลย นี่ มันจะได้ชุ่มฉ่ำย่ำย่ำ เป็นแปลงต้นพันธุ์อีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวให้ชาร์มาตัดไปทำพันธุ์หญ้าเลยนี่ โอ้น้ำมันออกมาทางนี้เลยตัวชอรี โอ้ ไม่เป็นไร เนี่ยค่ะ เขียวขจีรับรองแปลงนี้จะเป็นแปลงที่โอเคกว่าแปลงทางนู้นนะคะ พี่เพนคิดว่าเพราะว่าทางนู้นมันจะ เป็น เนิน slope ลงมันก็ทำให้ <laughs> มีทั้งโคกทั้งเนิน อันนี้มันจะแบบจะเป็น ที่ราบเลยค่ะ เป็นเนื้อเดียวกันเลย น่าจะง่ายกว่า ง่ายกับการดูแลแล้วก็การรดหญ้าก็จะง่าย ใส่น้ำไปตรงไหนมันก็ไหลไปเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วนี่ เท่าๆกันเลย นี่แหละ เดี๋ยวพี่เพนจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ หลังจากที่ปลูกไปสักอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวจะมาลงคลิปให้ดูว่าหญ้านายที่ได้ลงไปปลูกไปเป็นยังไงบ้าง ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe PP Farm ด้วยนะคะ เป็นฟาร์มใหม่ ก็สนใจน้ำเชื้อรุ่งโรจน์ก็เหมือนที่บอกไปนะคะ 063 007 4192 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ